ยืนเป็นนางเอก เอ็ม วี เลยเนาะ
เอาไอ้ผามาละบ่ สิมาคือบ่โทรมาบอกแน่
ก็ อยากสิมาพ้อหน้าคนที่อ้ายคิดฮอดอะนะ ว่า เขาคิดฮอดอ้ายส่ำใด
แล้วได้คำตอบหรือยัง
ได้แล้วล่ะ แต่ก็ยังอยากถามอยู่
ถามอิหยังอีก
เวลาคนเว้าถึงเซเว่นเซนเนี่ย เราสิคิดพ้ออิหยัง
ก็ไอติมนั่นเด้
แล้ว เวลาคนเว้าถึง เค เอฟ ซี ล่ะ สิคิดพ้ออิหยัง
ก็ไก่ทอดเด้
ถึงว่า
ถึงว่าหยัง
เวลามีคนเว้าถึงคนฮัก อ้ายคิดพ้อน้องมุกตลอดเลย
บ่ต้องมาเว้าเลยผา คาแต่เล่นมุกอยู่นั่นน่ะยามใดสิเว้าความจริงจักเทื่อ
อ้ายเว้าอีหลี น้องมุก อ้ายฮักน้องมุกเด้อ คันบ่รังเกียจ เป็นแฟนกับอ้ายได้บ่
อืมเป็นก็ได้
อีหลีเด้อน้องมุก